วันนี้พามาชมกล่อง Versus 3080 ไมโฮจากญี่ปุ่นนะครับ ก็มี 3 สี สีดำ สีแดง แล้วก็สีเหลืองนะครับ เป็นกล่องยอดนิยมสำหรับใส่เหยื่อปลอมนะครับ ในการออกทริปแบบนี้ ลักษณะก็จะเป็นคล้ายๆกระเป๋า นะครับ เป็นกระเป๋ากล่องหิ้วนะครับ ลักษณะจะประมาณนี้ ซึ่ง นะครับ รูปลักษณ์ภายนอกนะครับ เรียกได้ว่าแข็งแรงนะครับสำหรับตัวกล่อง 3080 นะครับ จากญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ ภายนอกก็จะมียางมาให้นะครับ 4 ด้าน สำหรับตัวกล่องนะครับ ก็คือป้องกันการลื่นไถลนะครับ เวลาที่เราเอาวางแนวนอนแบบนี้นะครับ ก็จะมี 2 ชั้นนะครับ จะมี 2 ชั้น 2 ช่องนะจะมีกิ๊บล็อก นี่ครับกิ๊บล็อก เปิด อันนี้คือ ฝาเนี่ยจะดูขุ่นๆทึบๆป้องกันแสงนะครับ เวลาที่เราจะเอาเหยื่อใส่นะครับ แล้วก็ภายในกล่องเนี่ยก็จะมีแผ่นเพจมาให้ เอาไว้ให้เราคั่นขนาดของเหยื่อต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก สายนะครับ ครีม นะครับ gripper เราใส่ได้หมดเลยนะครับ แล้วแต่สะดวกสำหรับตัว ช่องนะครับ แล้วก็มีความลึกนะครับสำหรับตัวกล่องเนี่ยมีความลึก นะฮะอันนี้คือด้านนอกนะครับ นี่ครับ ลักษณะนะครับก็จะเป็น ฝาทึบขุ่นนะครับ มีลวดแกนกลางนะครับ แข็งแรงสำหรับตัวฝา แล้วก็ล็อกนี่ครับ นี่ครับล็อกเสร็จปุ๊บเปิด ด้านในอีก ก็ยังได้นี่ครับ ด้านในเนี่ยจะใส่รอกก็ได้นะครับ หรือ เราจะ ด้านนอกตรงนี้เราจะเอาไว้ใส่เหยื่อก็ได้ แล้วด้านในเนี่ย เราจะเอาไว้ใส่พวกนี่ ใหญ่ๆแบบนี้ก็ได้นะครับ นี่ใส่ได้หมดเลยนะครับ ด้านนอกเนี่ยเราอาจจะใส่พวก เหยื่อนะครับเนี่ยเหยื่อใหญ่ๆนะครับ พวกนี้ เราใส่เนี่ยสบายๆนะครับ มันใส่ได้เยอะ นี่ครับ ใส่ไปเลยนะครับสำหรับเหยื่อใหญ่ๆแบบนี้ งานชะโดเนี่ยนะครับ เวลาเราออกเรือพวกเรือไต นะครับ เราก็ใส่ได้เยอะๆแบบนี้เลยนะครับนี่3080เนี่ยมันใส่ได้เยอะ นะครับ แล้วก็ช่องเนี่ยแล้วแต่เราคันนี้ตี๋น้อยลองทำเป็นไกด์ให้ดูนะครับ แล้วก็ล็อกนี่ครับไม่ต้องกลัวนะครับ ความแข็งแรงของกล่องนะครับ เรียกได้ว่าคุณภาพสูง นี่ครับ แล้วก็เปิดด้านนี้ เรายังมีพวกตัวเบ็ดใช่ไหมเราใส่ได้เลยครับ เป็นกล่อง ไฟแช็ก บ๊อบบิ้น นะครับตัวเบ็ดใหญ่ๆใส่ได้แม้แต่รอกก็ใส่ได้นะครับรอกก็ใส่ได้เนี่ยมันสูงนะครับ ใส่ได้สบายครับ เราจะแบ่งช่องแล้วแต่เราเลยนะครับ แบ่งช่องแล้วแต่เราเลยนะครับ เพื่อความสะดวกสบายของเรา เราก็แบ่งได้นี่คือ ความลึกของกล่อง นะครับ3080สีสวยพลาสติกดูครับว่ามีความหนา เข้าร่องกับขอบ นี่ครับ เข้าร่องกับขอบเลยนะครับสำหรับตัวพลาสติกเกรดดีนะครับเรียกได้ว่าเราซื้อกล่องใบนึงเนี่ยนะครับ ใช้ไปเถอะครับคุ้มๆเนี่ย5 ปีถึง 10 ปีเลยนะครับ ล็อกแล้วก็ถือนี่ครับ สวยงามนะครับทั้งสีดำสีแดง สีเหลือง นะครับ กล่อง 3080 เป็น เบอร์ยอดนิยมนะครับสำหรับ ใส่เหยื่อพวกงานชะโดอยู่แล้วนะครับนาๆที่กำลังมองหากล่องใส่แบบนี้ ในราคางบ 2,000 แล้วกัน ทักหาตีน้อยได้นะครับตัวนี้เรื่องของฝา อีกเช่นเคย มีอะไรนะครับมีสแปร์ให้ สำหรับฝาเวลาบางครั้งเนี่ยนะครับเราเผลอตีน้อยเห็นหลายๆคน เผลอไปอะไรไปทับเนี่ยครับฝามันอาจจะแตกได้นะครับแต่ว่าก็มีอะไหล่มาให้สำหรับตัวฝานะครับ3080 Versus แบบนี้ Made in Japan คุณภาพดีๆแบบนี้ตีน้อยหยิบมาแนะนำกันนะครับสำหรับกล่องใส่เหยื่อปลอมนะครับสนใจทักตีน้อยตกปลาครับ